คนพี่น้อง <laughs> เอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมา บ่าวเพชรได้ ผู้ใดน้อส่งของฝากมาให้บ่าวเพชรพี่น้อโอ้ยปิดไว้ก่อนโอ้ย กรุณา ถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุ โดยไม่ตัดต่อ เพื่อเป็นหลักฐาน ในกรณีเคลมสินค้านะพี่น้องเด้อ บ่าวเพชรก็ต้องเก็บ ตามคนบอกระวังแตกนะ ห้ามโยน
มันอย่างมันคืออย่างอย่างจะบาลานแตก
ส่งถึงคุณเพชร อ้าวถ้าบอกพี่น้องก็รู้ดิ ก็ต้องค่อยๆเปิดไป ให้พี่น้องลุ้นนะฮะ
เขารู้แล้ว รู้แล้ว
รู้ก็ไม่ต้องพูด พูดหาปัดแสงอะไร เรื่องหิวแสง
อยู่อยู่กับวันมุมแดด
<laughs>
แดดไม่มีเลยมึงนี่
อันนี้ก็กำลังตัดต่อคลิปมันพี่น้อง อ่ะพี่น้องว่าไปถือ มันสลายสั้นเหรอ โอ้เดี๋ยวเราซุ้มเนี่ยไว้ใส่ประโยชน์ว่าวันนี้ โอ้มันเป็นซุ้มแบบไรพี่น้อง โอ้ว่าไม่อยากตัดมันก็ได้ตัดที่เราแล้วพี่น้องเลย โอ้หลายสั้นแต่ว่า อืม หลายสั้นพี่น้องหลายสั้น แต่ว่าอยากเอาถุงมือไปใส่นะ อืม อืม เดี๋ยวพี่น้อง โหลดคลิปให้สาวมนต์ก่อน เดี๋ยวพี่น้องขอโทษเด้อ แป๊บเดียว ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกความห่วงใยเด้อพี่น้องเด้อ หักกันแพงกัน ช่วงนี้ว่าเพชรกาดี มีความสุขแน่ว่าจิตใจ มันดีนะพี่น้องจิตใจมันแบบ มีความสุขนะที่บอกแนวใด เพราะว่าลูกข่อยก็มีการพัฒนาขึ้นหลายข่อยไปเห็นข่อยไปจอบเมืองโรงเรียนนะ ข่อยเห็นเขามีความก้าวหน้าขึ้นพอก็อิ่มเอิบหัวใจมีความสุขพี่น้อง มันมีความสุขใดที่ทำ เขาเห็นลูกเขามีการพัฒนาพี่น้อง เนาะ พอเบาพื้นเพิ่นมันไอจามมัน
แล้วหน่อยร้องเพลงคาราโอเกะให้ฟัง ถ้าอยากมีความสุขมากกว่านี้
<laughs>
<laughs> อดฟังเอา
ช่วงนี้ก็ กะเว้า กะ บอกคำเดิมพี่น้องก็ดีใจ เห็นพี่น้องให้ความสนใจในการเวลาบ่ไปเฮ็ดหยังถ่ายทอดน้องออกไปก็มีคอมเมนต์ทั้งบวกทั้งลบเนาะ เฮาก็เรียกอ่านแต่บวกเนาะพี่น้องเนาะอันลบเฮาก็บ่สนใจ อ่ะ มาพี่น้องอีกต่อ เปิดเนี่ย ยังมีอีกนะ ยังมีอีกชั้นนะพี่น้องนะ ผมว่ากล้าปาดแห้งขอยานไปถือ อันนั้นข้างในข่อยนะ อืม ว่าน่ะ โอ้เป็นหอมากัดดี ยามได้กินข้างในนะปาดไปถือ ปึ๊บ พี่น้องกับที่ว่าเป็นอย่างเนาะโอ้อันนี้ของแถมขอบคุณครับ
คืออะไร
มันน่าจะเป็น หาอะไรมาเป่าลม
อะไรหาอะไรมาเป่าลม
มันมันจะเป็น หมอนหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วเป่าลม
อ๋อ อืมอืม
โอเคไหม แต่ว่ายังอุบไว้อยู่ตอนสุดท้ายเขาจะบอกแต่ว่าบอกแม่ก่อนโอเค
อืม
อืม เอาพี่น้องเด้อ
มันมีสองอันไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเด้อ
อันนี้หันตกลงข้างขางไม่ยังค่ะ หัวเข่า
โอ้เออคอยหาอยู่ ว่าทางร้านเพิ่นบอกว่าสองอันเด้นี่พี่น้อง อืมอันนี้คือของแถมขอบคุณครับ ขอให้ธุรกิจร่ำรวย เอาเปิดเอาสองชั้นเลยเรียนไอดี
เอาไปเผาเด้อ
เออ วันนี้ได้ดีมากเพราะว่า ว่าราคาแพงมากพี่น้อง กว่าจะได้เนี่ยแบบไม่ต้องเก็บเงินเป็นปีนะ
เออ
อืม แวว สวยมากพี่น้องครับ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมมีดเห็นไหมมีดเข้ามาเกือบโดน อืมพี่น้องครับ
มันคืออะไร
อืมแม่มาช่วยกัน มันใหญ่
ช่วยกันทำอะไร
เอามากางออก
กลางมันคืออะไร
กางก็คือมาทำให้พี่น้องดูว่าคืออะไร เร็ว
บ่
เอาแป๊บเดียวมันจะช่วยก็
เรียกไปกลางอยู่ไว้มากลางอยู่นี่
เอาให้พี่น้องดูก่อนหน้าตามัน แล้วค่อยเอาไปพี่น้องจะได้รู้จัก
โอ้ยสิเมียนเพื่อนอะไรเนาะ มันน่าน้อย ตามหา
อืมสวยมากพี่น้อง
หลายปีก็บ่เห็น
ป้า หลายชั้นหลายหลือมากชึบ
โอ้ยอันนี้ฮะ
อืมอะไรเอา
เบาะ
มันคือ
คือเบาะนอน
มันคือบอลนอนเด้อพี่น้องเด้อเอา
เบาะนอนที่อยู่ในรถ
อัน
แค่นี้
มัน มัน มันก็ถือว่า
ไม่ยาว
ไม่ยาวใช่ไหมแม่
ได้เห็นอะไรแบบ เอาไปเกาะใส่
มันเท่ากันหมดทุกอันเลยใช่ไหม
ต้องเอาไปกลางสิ
อืม เพราะว่ามันสั้นไปหรือเปล่านะ
อ๋อเอาสั้นไหมนะ
มันมันกับในโฆษณาก็สั้นเท่านี้อะเนาะ เอาพี่น้องไปกลางเมืองเอา อืม เออ อืมนอนดูแม่ปะเนี่ย
โอ้ยข่อยสั่นข่อยเตี้ยก็พอพอดี
เออมันก็พี่กับว่าตกมันบ่
หมดแล้วมันทิดจอกได้ไหน
เอ๊คักบ่นี่
มันก็ไข้กลัวแล้วก็นอนสบายบัดทั้งทั้งหลังก็สองแม่ลูก
กับกับอันนี้รถตู้มันกว้างน้ำ
อืม
อันนี้มันกว้างน้ำเด้เนี่ย
นอนได้โอเค
อืม อืม
นี่เอา โอเค
อืม
ก็ได้เฉพาะผู้หนึ่ง
อืม
ถ้าลูก
เอาถ้าผู้ใดอยากได้อีกก็ต้องซื้อมาอันที่สองเอามานี้
ลูก หมอพอแล้วซื้อหยังกะกะ
อืม
อ่าก็พอโฮมนี่ดิ
อืม
นอนบัดนี้
ใจนอนด้วย
นอน
พอดีป่ะแม่
พอดี
อันนี้มันก็ดึงอันนี้ไว้นี่ อืมดึงหัดหัวเบาะ อืม
ก็โออยู่นะ
พลิกไปมันเชี่ยงบ่
บ
โอไหม
โออยู่พอดี ลูกเขาก็นอนนี่เขาก็นั่งข้างหน้าสองคน
<laughs> แมน
เออบัดจอดรถแล้วค่ะ ไปนอนข้างหลัง
อืมบ่เดียว
พ่อก็นอนนี่
เออคอยถามเนี่ย แม่นนั่นเจ้าก็มาหน้าแง่กันนอนก็ยังได้มาหน้ากันนอนนี่ข้างเมียขี้เมียเอากากายกายเจ้าก็ยังได้
เอ้ยนางบ่นอนเด้อนางบ่ได้มักคนเบียด
เตี้ย
นางมักอิสระ
อืม
อืม
โอเคอยู่เนาะแต่ว่าขามันก็สีกะธรรมชาติคนนอนมันก็ต้องพอดีเฮาเตี้ยเนาะ
อืม
อืม
คนสูงมันบ่ได้เนาะแล้วเขานอนปกติเขาเตี้ยสิเขานอนในห้องเขาก็ยังหดจังซี่แม่นบ่
อืม เออ
เขาบ่เคยว่าสินอนเอียดแบบนี้จัง
มันไข่ก็บ่ได้กลางอยู่ว่แม่
เออมันก็ไข่แล้วเนาะ
มันบ่กิ่งบึ๊บลงไปพุ่นเนาะ
แม่น ไปใส่มาใส่กับจอดแวะเขาปั๊มเฮ็ดรถนอนรถ
เออ
ไม่ต้องจ่ายค่ารีสอร์ทอีกต่อไป
ใช่ อืม
นะคะ
เจ็ดร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มี
เดี๋ยว อัน อันนี้มันมันผิดอันเด้เนี่ยมันต้องเอามาใส่ทั้งหัวมันน่ะมันไปทั้งข้างเห็นบ่น มันต้องเอาดึงอันนั้นขึ้นมาใส่ทั้งเออเดี๋ยวเจ้าหนักเจ้าอยู่เดี๋ยวจะมันจะเฮ็ด เขาให้เขาให้เกี่ยวอันนี้
เอาขอให้เด็กต่อกระเกี่ยวคือกันนะเด็ก
อืมเอาสร้างมันต่อมันเกี่ยวแบบใดกันเดี๋ยวจะเฮ็ดเอาไหมอันนี้ทดลองกันสิดอก อืมเขาให้เกี่ยวหัวบ่
เอาละอันนี้มันอยู่โตแล้วสิไปเกี่ยวมันอย่างตัวนี้มันเรียบแล้ว
เจเออเอาจัน
ให้มันเกี่ยวแบบนี้แหละมันต้องทนถ้าเกี่ยวหัวเบาะมันกองเบาะเดี๋ยวเบาะสิอันนั้น
อืม อืมเนาะ
มันสิกง
เออ
น้ำหนักเขามันหลาย
อืม
อืม
โอเคนะแม่เนาะ
จ้า
เอาไปเอาสไลด์คลิปนี้ได้ไปก่อนครับ
บ๊ายบาย